สวัสดีครับได้เวลากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการไฮไลท์ ไทยพรีเมียร์ลีก ท่านผู้ชมครับตอนนี้เกมแข่งขันลีกสูงสุดในเมืองไทยนั้นกำลังสนุกเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงตำแหน่งแชมป์ครับหรือว่าการหนีตกชั้นในโซนท้ายตารางนั่นเองแต่ละคู่นั้นดุเดือดเหลือเกิน เรามาเริ่มเกมการแข่งขันนัดแรกครับกันที่สนาม New i-Mobile Stadium ครับเจ้าถิ่นปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจ่าฝูงของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับฟอร์มเยี่ยมยอดด้วยกันทั้งคู่ครับ มาดูโอกาสแรกครับของเจ้าถิ่นก่อนเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับธีรทรบุญมาทันครับเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งไปแล้วครับเปิดฟรีคิกลูกนี้เข้ามาให้กับสุชาวนุชนุ่มครับใช้ท้ายทอยครับโหม่งบอลลูกนี้เข้าไปตุงตาข่ายโอ้โห สุดๆจริงๆครับสำหรับพี่กบไซเบอร์ หลังจากนั้นครับความผิดพลาดครับของแนวรับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับเล่นกันหลายจังหวะเกินไปครับถูกฉกบอลไม่ได้จังหวะนี้แล้วจ่ายเข้ามาตรงกลางชาเวียร์ปาตินโยเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหพลาดกันเองครับแนวรับสุพรรณครับ ลีลาเกินไปครับถูกฉกบอลไปแบบนี้เสร็จเลยครับดูจังหวะสังหารครับของชาเวียร์ปาตินโย หลังจากนั้นปาตินโยหลุดเข้ามาอีกทีลูกนี้ซัดเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ โอ้โหอมรินทร์ยาวดำครับผู้รักษาประตูของสุพรรณพยายามจะปัดแล้วครับแต่ว่าด้วยความแรงของลูกครับยังคงปลิ้นเข้าไปกองก้นตะข่าย ดูการชิงไหวชิงพริบครับปรัชมักล้านครับลูกนี้เสียท่าเต็มๆเลยครับโดนปาตินโยครับเบียดพิงนิดเดียวครับแล้วพลิกกลับมายิง ช่วงท้ายเกมครับ สุพรรณพยายามจะเปิดเกมเข้ามาจังหวะนี้แล้วกลายเป็นการส่งบอลผิดพลาดครับฝั่งของบุรีรัมย์เจ็ดครับจะสวนกลับ ดูครับครึ่งสนามพอดีครับไม่ล้ำหน้าแน่นอน ควบเข้ามาเองจังหวะนี้แล้วแต่อ้อมตัวก่อนที่จะยิงเข้าไปง่ายๆครับกลายมาเป็นสี่ประตูต่อศูนย์และแฮตทริกของเขาคนนี้ครับชาเวียร์ปาตินโยครับ ฟอร์มแข็งแกร่งจริงครับสำหรับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านไล่ถลุงถล่ม เอาชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไปแบบคนละชั้นเลยครับ ดูครับประตูสุดท้ายของชาเวียร์ปาตินโย เดซาโปปอฟครับนั่งบอกบุญไม่รับเลยครับท้อแท้เหลือเกินกับผลเกมแข่งขันนัดนี้บุรีรัมย์ครับเปิดบ้านชนะไป สี่ศูนย์ ครับ มาที่สนามทูปะเตมีครับ เกมระหว่าง Air Force Central เอฟ ซี ครับ ทีมเจ้าถิ่นเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดครับอันดับที่ห้าของตาราง Air Force ต้องการแต้มอย่างยิ่งครับกำลังดิ้นรนหนีการตกชั้น ดูจังหวะนี้ของพวกเขาครับ นาทีที่ห้าเปิดโค้งเข้ามาตรงกลางแล้วได้โหม่งเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับปังซุนฮวานครับโอ้โหเจ้าเวหาเลยครับ กลายมาเป็นอาวุธอันตรายอีกอย่างหนึ่งครับของ Air Force Central เอฟ ซี ดูจังหวะโขกสะบัดแบบเต็มๆครับลูกนี้โถมมาทั้งตัวเลยครับปังซุนฮวาน นี่ครับสะบัดเข้าไปที่เสาสอง อย่างกับมีเรดาร์เลยครับศีรษะของกองหน้าเกาหลีใต้รายนี้ครับ พอขึ้นนำครับเข้าทางของ Air Force ครับเล่นเกมรับครับ Counter Attack เต็มตัว มาดูโอกาสบุกของเชียงรายครับขึ้นมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยหลุดมายิงแต่ว่าไปตรงตัวครับโกศินทร์เหมบุตรโอ้โหไม่ได้ประตูตีเสมอครับทีมเยือน ชวดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายครับเรนันมาเควสครับจังหวะเมื่อสักครู่ เจ้าตัวทำสีหน้าไม่อยากจะเชื่อเลยครับดูครับหลุดเดี่ยวเข้ามาครับเรนันมาเควสแล้วยิงลูกนี้ครับตรงตัวของโกศินทร์เหมบุตร ครึ่งหลังครับฟรีคิกของเชียงรายเต็ด หลอกจะเปิดแล้วโค้งลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โห ชิวเฉียดครับบอลข้ามคานออกไปนิดเดียวเท่านั้นเอง เลนโดอัสซัมเซาครับเกือบจะทำประตูตีเสมอให้เชียงรายได้แล้ว หลังจากนั้นครับโอกาสยังคงเป็นของทีมเยือนครับ ฉุกละหุกกันอยู่หน้าประตูของ Air Force จังหวะนี้แล้วโดนตัดทำฟาวล์ครับโอ้โหผู้ตัดสินวิ่งมาแจกอ้าว แล้วไปโยนบอลครับโอ้โห เสียแบบไม่น่าเสียครับจังหวะนี้โชคลาภนินแสงครับ เหมือนพยายามจะทุ่มบอลคืนเลยครับแต่มันโดนไม่ดีครับไปตกอยู่กลางหลังอิสวะสิงห์ทองครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินควักใบเหลืองที่สองครับเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปเลยครับจบเกมแข่งขันนัดนี้ครับ Air Force เปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มากันที่ชลบุรีสเตเดียมครับในเกมที่ฉลามชลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปลาทูคะนองครับปลาใหญ่เจอปลาเล็กครับเกมนี้ทีมเยือนครับประเดิมนัดแรกด้วยสำหรับสุขสันต์คุณสุดครับเฮดโค้ชคนใหม่ครับที่จะมารับภารกิจพาทีมโค้งความตายให้ได้ครับ นาทีที่ ยี่สิบเก้า ครับชลบุรี เอฟ ซี ขึ้นมาที่เตียโก้คุนย่ายิงจังหวะแรกติดเซฟมีตัวซ้ำบอลเข้าทางแล้วยิงเรียบร้อยครับชาคริตบัวทองครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห ยอดเยี่ยมครับกับการทำเกมรุกของชลบุรี เอฟ ซี ครับ จากดาบแรกครับยังมีดาบสองดาบสามตามมาดูครับวัชระบัวทองครับบล็อกจังหวะแรกไปแล้วครับแต่ว่านี่ครับโดนชาคริตบัวทองครับยิงสวนเข้าไปตุงตะข่าย หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นครับ
ประต
ชลบุรีวางบอลยาวมาจากแดนรับของตัวเองเลยครับอยู่ที่เตียโก้คุณย่า
ูนำ ของทีมบุรีรัมย์ก็มาจากเดียโก อีกแล้ว
คุณย่าจดจดจ้องจ้องอยู่ลากตัดเข้าในกรอบเขตโทษแล้วยิงปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์
เอาละครับเข้าซ้ายมาโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับสองศูนย์แม่จังหวะ
โอ้โหบอลไม่ยากนะครับแต่ว่าวัชระบัวทองครับ
มีตัวข้ามหลอกมาด้วยนะครับเดียโก้คุนญ่าแต่คราวนี้ในมุมมุมยากจังหวะเปลี่ยนกันเลยครับ
ถูกผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับบดบังวิสัยทัศน์ครับมองไม่เห็นลูกครับ
ซูริโนมิเนโร
เห็นอีกทีนั้นบอลมาจวนตัวเลยครับแล้วก็ตุงตาข่ายเข้าไปครับ
ที่สอง ครับก็ เป็นการเปลี่ยนเกม
ลูกที่สองของชลบุรี ครึ่งหลังครับ เข็มนาฬิกามาถึงหนึ่งชั่วโมงเต็มครับหกสิบนาทีพอดีชลบุรี เอฟ ซี ได้บุกขึ้นมาทางฝั่งขวาอีกแล้วเดียโก้คุนย่าจ่ายมาตรงกลางและสามประตูต่อศูนย์ครับชูริโนมิเนโร่ครับหัวหอกชาวบราซิลครับยิงประตูได้เหมือนกัน ดูครับไหลกันง่ายๆครับชลบุรีเดียโก้คุนย่ามาที่จุดนัดพบให้กับมิเนโร่ลูกนี้ครับ
คุณย่าเร็วแล้วก็ไม้เทม
สูตรสำเร็จเลยครับของชลบุรี
ส่วนคู่สุดท้ายตอนนี้เพิ่งเล่นมาประมาณสี่สิบนาทีอาร์มี่ขึ้นนำบางกอกกลาสไปแล้วสองศูนย์นะครับ
หลังจากนั้นครับ ฉลามชนมาอีกแล้วครับฝั่งขวาเหมือนเดิม คราวนี้เปลี่ยนเป็นเทอร์ศักดิ์ใจมั่นและตรงกลางเปลี่ยนเป็นพิภพอ่อนโมแต่ว่า
ลุ้นประตูที่สี่ของชลบุรีครับ โล่งเรียบร้อยไม่พลาดครับ
ลงเอยด้วยประตูเหมือนกัน
อ่าซ้อมโขกอยู่แล้วด้วยครับ
สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
เลือกมุมโหม่งได้เลยครับ
ลงล็อกแล้วก็เด็ดขาดเหลือเกินครับกับการทำเกมรุกของฉลามชนชั่วโมงนี้ครับ ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ จบเกมการแข่งขันวันนั้นครับชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะปลาทูขนองครับ เจ เอส อี สมุทรสงครามไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ เริ่มช่วงที่สองกันที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับเกมนี้แบงคอกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสงขลายูไนเต็ดครับที่มีนายใหม่ครับเจสันวิทย์ลงประเดิมสนามและพวกเขาครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับสำหรับทีมเยือนเป็นเรนันดาซินวาครับยิงโล่งๆประตูนี้เข้าไป แนวรับแบงคอกผิดพลาดครับ รุดเมฆมุสิครับผู้รักษาประตูครับเตะบอลไม่ดีครับดูจังหวะนี้ครับของผู้รักษาประตูแบงคอกเข้าทางเรนันดาซินวาเต็มๆครับยิงสวนเข้าไป หนึ่งศูนย์ ครับทีมเยือน หลังจากนั้นครับ ฟรีคิกของแบงคอกยูไนเต็ดครับ เยื้องมาฝั่งซ้ายของประตู ประกาศิษย์แสนสุขเปิดมาเสาสองแล้วตวัดกลับมาอีกทีครับโอ้โหกรวิทย์นามวิเศษครับมงจ่อๆเข้าไปครับตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลงานเยี่ยมครับสำหรับแบงคอกยูไนเต็ดครับในยุคมาโน่โพกิ้ง จากนั้นครับ นาทีที่สี่สิบเอ็ดครับแบงคอกอีกครั้งหนึ่ง จ่ายมาจากด้านขวาครับแล้วเป็นไมค์เทมวันเจราครับ ชาร์จจ่อๆหน้าปากประตูเข้าไปสองประตูต่อหนึ่งครับ จังหวะทำเกมรุกสปีดบอลค่อนข้างเร็วครับสำหรับแบงคอกยูไนเต็ดและช่วงทดครึ่งเวลาครับจากลูกเตะมุมนี้เองครับกลายมาเป็นสามประตูต่อหนึ่งเลยครับโอ้โห มิลอสโบกูโนวิชครับเปิดลูกเตะมุมเข้ามาครับแล้วเหมือนจะเป็นการสกัดเข้าประตูตัวเองครับของผู้เล่นสงขลายูไนเต็ด หลังจากนั้นครับ ครึ่งหลังแบงคอกมาอีกครั้งหนึ่งแต่งเข้าเท้าซ้ายยิงลูกนี้ไม่เหลือครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับเอกชัยสำเร็จ โอ้โหยิงยังไงก็เข้าครับแบงคอกเกมนี้ เครียดครับเจสันวิทย์ครับประเดิมด้วยสี่ลูกไปแล้วครับแบงคอกยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ มาเป็นชุดครับ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทางฝั่งขวาครับ บอลมาอยู่ที่พลวุฒิดอนจุยเปิดโค้งมาตรงกลางไม่แทนเวนเจราครับ ห้าประตูต่อหนึ่งเข้าไปแล้วครับโอ้โหลูกที่สองนะครับของไม้ทันเวนเจราครับในเกมนี้ ช่วงท้ายเกมครับสงขลาครับพยายามจะปั๊มบอลมาจังหวะนี้แล้วไม่ฟาวด้วยเล่นสวนกลับเร็วไม่ล้ำหน้าครับกลางสนามพอดีแต่หลบง่ายๆครับจังหวะนี้แล้วก็ยิงเข้าไปมูซาเฟอร์เอจูปี้ครับไล่มาเป็นสองประตูต่อห้า โอ้โหแต่เวลามันไม่เพียงพอครับสำหรับสงขลายูไนเต็ดจบเกมเป็นแบงคอกครับที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะไปห้าประตูต่อสองครับ ฟอร์มดีมากครับเจ้าถิ่นขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่แปดของตารางแล้ว มาดูเกมที่สนามกีฬากลางกองทัพบกบ้างครับอาร์มี่ยูไนเต็ดครับเจ้าถิ่นเปิดบ้านรับการมาเยือนของบางกอกกลาส เอฟ ซี ครับทีมที่มีสีเขียวเป็นสีหลักด้วยกันทั้งคู่ครับแต่คราวนี้เล่นกันที่บ้านของอาร์มี่ครับ เจ้าถิ่นครับ สุภาพบุรุษวงจากอาร์มี่แต่ครับลำเลียงบอลกันขึ้นมา ชิงมาจังหวะนี้อ้าวแนวรับสกัดไม่ดีเข้าทางบอตติซัดเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ดุเด็ดเผ็ดมาเลยกันครับการยิงประตูลูกนี้ของราฟาเอลบอตติครับ โอ้โหระยะเผาขนเลยครับซัดเต็มข้อบอลติดไซด์ต่างหาก นี่ครับกดเต็มๆครับหลังเท้านฤทธิ์ทวีกุลครับทำได้เต็มที่ครับแค่ใช้สายตาป้องกันเท่านั้นเอง จากนั้นครับ นาทีที่สิบสามอาร์มี่ยูไนเต็ดมาอีกครั้งหนึ่ง บอลเท้าสู่เท้าค่อนข้างแม่นยำครับสำหรับเจ้าถิ่นตรงกลางครับมีรออยู่แล้วเปิดโค้งเข้ามาเลยหมดแต่มีแถวสองครับราฟาเอลบอตติคนเดิมครับโอ้โห วิ่งอ้อมหลังมาเลยครับ เรียบร้อยครับแบบนี้สองประตูต่อศูนย์ โอ้โห จากวิ่งประคองอยู่ครับราฟาเอลบอตติครับอ้อมมาหมดครับเนี่ยครับดูทางวิ่งครับแล้วเลยมาถึงเขาครับคนเดียวโล่งๆเลยครับที่เสาสองราฟาเอลบอตติ กระโดดแปลูกนี้เข้าไปครับตรงตะข่าย สองประตูของอาร์มี่แล้วก็สองประตูของราฟาเอลบอตติครับ หลังจากนั้นครับ นาทีที่สามสิบแปดครับ บางกอกกลาสครับไล่ขึ้นมาได้ครับลาเซ่อิลิโจสกี้ครับ ใส่ลูกส้มหล่นลูกนี้ครับ ยิงเข้าไปครับตีกระแตกให้บางกอกกลาสไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง นี่ก็ยิงประตูได้ทุกนัดเลยครับสำหรับ
ทำได้ครับ
ศูนย์หน้าขวัญใจคนใหม่ของสาวกกระต่ายแก้วครับจบเกมวันนั้นครับอาร์มี่เฉือนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับ
ต่อหนึ่ง เก็บสามแต้มขึ้นมาที่สี่
มาที่สนามศรีนครลำดวนกันบ้างครับ กูปรีอันตรายครับศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับรับการมาเยือนของ บี อี ซี เทโรศาสนะครับ
โตมาด้วยกันเลย
ดูจังหวะบุกของเจ้าถิ่นในเกมนี้กันครับ ศรีสะเกษ
ออกทางแคบนะครับ
ยังลำเลียงบอลขึ้นไปไม่ได้สะดวกมากนะครับพยายามจะชิง หนึ่งสอง จังหวะนี้ก็ไม่ดีอีก
เริ่มมีจังหวะ
เทโรนั้นเพิ่งลงเล่นนัดกลางสัปดาห์ครับกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มาด้วยครับสภาพร่างกายนั้นน่าจะเสียเปรียบเจ้าถิ่นอยู่พอสมควร ศรีสะเกษครับทุ่มเข้ามาแล้วปาดเข้ามาตรงกลางยิงเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสรายุทธชัยคำดีครับโอ้โหต่อบอลกันแม่นครับไม่กี่ทอดเท่านั้นเองครับจบด้วยประตู แฟนบอลเจ้าถิ่นนั้นแน่นอนครับการันตีอยู่แล้วในเรื่องของจำนวนครับ หลังจากนั้นครับ นาทีที่ห้าสิบเก้าครับศรีสะเกษตัดบอลไว้หน้าประตูของตัวเองแล้ววางยาวมาลูกนี้ให้กับสรายุทธชัยคำดีแนวรับเทโลขึ้นมงพลาดลูกนี้เอาแล้วชิปเลยลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ เหนือชั้นครับแล้วก็คลาสสิกเหลือเกินครับสำหรับฟอร์มของเจ้าห้าหลาครับสรายุทธชัยคำดีครับ เหมาไปแล้วครับสองประตู เทโรเอาบ้างครับฟรีคิกตักเข้ามาตรงกลางเลยมาหมดแล้วลูกนี้จิ้มเข้าไปครับไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับจังหวะซ้ำของกิลเบิร์ตคุมซัน ศรีสะเกษมาอีกทีสรายุทธคนเดิมล็อกหลบลูกนี้เอาแล้วฟ้องเอาแฮนด์บอลผู้ตัดสินให้ด้วยครับเป็นจุดโทษครับของศรีสะเกษ เอฟ ซี ดูภาพช้าครับสรายุทธครับ ล็อกหลบมาจังหวะนี้แล้วเนี่ยครับขวาบอลเต็มๆครับนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมครับเจ้าต้น ทศพรศรีเรืองครับดวลกับสรายุทธชัยคำดี โจวิ่งมายิงลูกนี้โอ้โหเหนืออีกแล้วครับแฮตทริกของสรายุทธชัยคำดีครับและนี่เป็นประตูที่ร้อยของเขาครับในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับ ระดับตำนานครับคนนี้โจห้าหลา
ขอแล้วซ้ายมีไหมครับ ขวาไม่
เทโรครับฮึดสู้เต็มที่ครับจะเอาคะแนนกลับออกไปให้ได้ขึ้นเกมมาฝั่งซ้ายเปิดโค้งมาหน้าประตูได้มงลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อสามครับจากจอร์จี้เวลคัมครับนัดนี้เป็นตัวสำรองครับถูกเปลี่ยนตัวลงมาครับ หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับจบเกมเป็นศรีสะเกษครับเปิดบ้านเฉือนชนะไปสามประตูต่อสองครับ มากันที่เขาพลองสเตเดียมครับนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอนบิลเจ้าถิ่นครับรับการมาเยือนของทีมเพื่อนตำรวจ มาดูโอกาสลุ้นของทีมเยือนกันก่อนเลยครับ ขึ้นมาฝั่งซ้ายธนาชนะบุตรปั่นโค้งลูกนี้ไปชนคานครับโอ้โห ไม่ได้ประตูขึ้นนำ ต่ำกว่านี้สักห้าเซนนั้นเป็นประตูแน่นอน ครับดูชัยนาทครับจากเตะมุมโยนมาเสาสองโมงมาลูกนี้เรียบร้อยครับ ปาร์คจุงสู่ครับมงขึ้นนำให้กับนกใหญ่พิฆาตก่อนครับ หนึ่งศูนย์ เต็มศีรษะเลยครับมงลูกนี้ ดูครับจากจังหวะเตะมุมครับเสาสองครับขึ้นเต็มๆครับแนวรับของเพื่อนตำรวจนั้นประกบตัวไม่ดี
มีธนากรมาช่วยดาโน่เกี่ยว
โอ้โหเดือดครับเกมนี้
โอ้โหดาโน่
หวดเต็มๆครับจังหวะนี้ดาโยเซียกาครับรับไปเหลืองที่สองครับเป็นใบแดงถูกไล่ออกจากสนามไป เสียเปรียบเรื่องสกอร์แล้วมาเสียเปรียบเรื่องตัวผู้เล่นอีกครับสำหรับทีมเยือน
ส่วนของธนามาได้ครับธนามา
หลังจากนั้น มาดูจังหวะนี้ครับ เต็มๆเหมือนกันครับ โวยเลยครับผู้เล่นของเพื่อนตำรวจครับ ดูจังหวะของชิออนพาวเวอร์ครับจากข้างหลังครับจังหวะนี้ ตัดเกมใส่ธนาชนะบุตรครับ ไม่รอดเหมือนกันครับรับเหลืองที่สองเป็นใบแดงครับถูกไล่ออกสนามไปอีกคน เมื่อตัวผู้เล่นครับเหลือเท่ากัน ตำรวจครับ มีฮึดเลยครับจังหวะนี้
ธนากร
เปิดโค้งเข้ามาแล้วมงกดลงพื้นเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมิเชลเมอร์ซี่ครับโอ้โห ตามที่เสมอให้กับเพื่อนตำรวจครับ มากันหนาตามกันครับสำหรับแฟนบอลของทีมเยือนดูจังหวะเปิดเข้ามาครับของปกรณ์เปรมพักครับให้กับมิเชลเมอร์ซี่ครับ คนเดียวเลยครับตัวประกบไปไหนกันหมด จบเกมวันนั้นครับก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ ช่วงสุดท้ายของรายการครับผมพาท่านผู้ชมมาเริ่มกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกันก่อนเลยครับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีครับเปิดบ้านพบกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมเยือนครับราชบุรีแหวกตะลุยเข้ามาลูกนี้มีล้มลงไปกองหนึ่งคนแต่ว่าได้เปรียบครับเล่นต่อแต่ว่ายิงไปติดเซฟครับจังหวะสุดท้าย ชัดชัยบุตรพรหมครับรักษาประตูโอสถยังยืนตำแหน่งได้ดี ราชบุรีมาอีกแล้วตั้งป้อมซัดลูกนี้บอลกระดอนพื้นแล้วมีตัวซ้ำข้ามคานออกไปครับเฮเบรี่เฟร์นันเดส โอ้โหไม่ได้ประตูครับราชบุรีเหลือเชื่อจริงๆโอสถเอาบ้างครับพยายามบุกขึ้นมาลองดู
เพื่อนยังไม่มาครับ ช้ารอซะหน่อย
โทนี่โคเมนันครับไหลต่อมาทางฝั่งขวา
ลองไหม
แต่งบอลเข้าซ้ายแล้วซัดเลยครับลูกนี้ยังไม่พลาดครับผู้รักษาประตูของราชบุรี อุกฤษวงวีมาครับปัดทิ้งออกหลังไปก่อน แล้วมาดูจังหวะนี้ครับโอ้โห เรื่องไม่เป็นเรื่องครับของศิลาศรีกำปังครับรับใบเหลืองที่สองครับเป็นใบแดงครับไล่ออกสนามไป งงกันทั้งสนามครับจังหวะนี้
ตีธงล้ำหน้า
ไปต่อว่าต่อขานครับผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ นี่ครับเรียกเลยครับเรียกผู้ตัดสินสุเมธสายแววมา
ยิ่งอยู่ยิ่งน่าตักบริบูรณ์กันเรือน
แล้วราชบุรีครับแทงขึ้นมาจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้ายิงเข้าไปเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเฮฟตี้เฟรนันเดสครับ ดาวยิงตัวเก่งของทีมเยือนเขาเลยครับคนนี้ ประสานงานกันได้อย่างเข้าขาครับกับฮวนเกลโรครับนักเตะใหม่ที่ย้ายมาเลกสอง ดูจังหวะจ่ายครับเหลือบมองนิดเดียวครับฮวนเกลโรครับเห็นช่องครับแล้วแทงทันที แล้วดูเฮฟตี้ยิงลูกนี้ครับเฉียบคมเหลือเกิน เหลือบมองจังหวะออกมาครับของชัดชัยบุตรพรหมและยิงสวนตัวทันที นาทีที่แปดสิบฟรีคิกของโอสถภาเปิดโค้งมาหน้าประตูมงลูกนี้อ้าวเราเรียบร้อยเหมือนกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโกสวัตว่องไวลิขิตครับตามตีเสมอให้กับพลังเอ็มครับโอ้โหสกอร์กลับมาเท่ากันอีกแล้ว ดูจังหวะมงครับของโกสวัตครับหันหลังให้ประตูด้วยนะครับสะบัดนิดเดียวครับบอลกดลงพื้นครับแล้วก็กระดอนเข้าประตูไป
ที่เป็นฝ่ายออกนำก่อน
จบเวงวันนั้นครับก็เลยเสมอกันไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ มากันที่สนาม เอส ซี จี Stadium ครับเจ้าถิ่นกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปตท.ระยองครับ แพ้มาสองนัดติดก่อนหน้านี้ครับสำหรับเมืองทองครับนัดนี้ต้องสามแต้มสถานเดียวแล้วมิลานบูบาโลจะแหวกมาลูกนี้แนวรับปตท.ครับวิ่งมาบังหลายเอาได้ อ้าวเตะสกัดไม่ดีครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับแบบนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาริโอยูรอฟสกี้ครับซัดเข้าไป ต้องชมความขยันครับของทั้งมิลานบูโรและก็วุฒิชัยถาทองครับที่นำมาซึ่งประตูนี้ ดูครับมิลานครับตามไปกดดันก่อนแล้วแนวรับสกัดมาฉลับตัวเขาครับก่อนที่วุฒิชัยครับจมูกไวครับตวัดมาให้กับมาริโอยูรอฟสกี้ปตท.ได้ลุ้นเหมือนกันครับจังหวะนี้มงไปชนเสาครับโอ้โหชะงักไปหมดแล้วครับแนวรับของเมืองทอง จะเปิดยัดเข้ามาอีกทีลูกนี้โดนบล็อกออกหลังไป ดูอีกครั้งครับจังหวะโหม่งของปตท.ครับบอลมันมาฉลับเสาลูกนี้ครับโอ้โหน่าเสียดายเหลือเกิน ครึ่งหลังครับ เมืองทองวางฟรีคิกยาวมา บูบาโลเกี่ยวบอลลงพื้นแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับสุดยอดเลยครับลูกนี้มิลานบูบาโลครับจังหวะเกี่ยวบอลของเขาเดี๋ยวต้องไปดูภาพช้ากันครับ นี่ครับบอลยาวจากแดนของตัวเองมาริโอครับมงให้แล้วดูจังหวะเกี่ยวของมิลานบูบาโลครับ First touch ดีมากครับจังหวะสองนั้นยิงได้เลย เท่านั้นไม่พอครับนาทีที่เจ็ดสิบห้า เมืองทองมาอีกครั้งหนึ่ง มิลานบูบาโลสับขาหลอกจังหวะนี้แล้วได้จุดโทษครับประหยัดบุญญาครับ ตามไม่ทันครับจังหวะโดนกระชากหลบไปครับไปเกี่ยวขามิลานบูบาโลล้มลงในกรอบเขตโทษครับนะครับสับขาหลอกจังหวะนี้แล้วหัวเต็มๆครับประหยัดบุญญา มาริโอยูรอฟสกี้ครับ วิ่งมาสังหารจุดโทษลูกนี้เข้าไปครับสามประตูต่อศูนย์ เด็ดขาดครับสำหรับ เกมของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับนัดนี้ มาริโอนั้นเอาไปสองลูกเลยครับเกมเดียวยิงกลางๆประตูแบบนี้นะครับ จบเกมวันนั้นครับเมืองทองชนะไป สามศูนย์ แล้วก็ขึ้นมารั้งที่สามของตารางแล้วครับ คู่สุดท้ายครับเกมนี้แข่งขันกันที่สนามกลางนะครับ เจ้าถิ่นครับหรือทีมเหย้าในเกมนี้สิงห์ท่าเรือนั้นโดนแบนเกมการเล่นในแพสสเตเดียมนะครับต้องมาใช้สนามเมนสเตเดียมธรรมศาสตร์รังสิตแทน เจอกับ ที โอ ที โอกาสของท่าเรือก่อนครับที่เสาสองครับจะยิงตามน้ำเลยครับลูกนี้ เรเด็กซิกิมิชครับแต่ว่าหลุดเสาไปครับแบบน่าเสียดาย ที โอ ที ครับเข้ามาบ้างครับจังหวะนี้เหมือนไปโดนมือหรือเปล่าครับนั่นแหละครับผู้ตัดสินครับชี้ให้ไปจุดโทษกับทาง ที โอ ที ลีซังโฮครับเนี่ยครับบอลไปโดนมือครับโอ้โหเซ็งเลยครับเจ้าตัว โดนครับชนินแซ่เอียครับผู้รักษาประตูของสิงห์ท่าเรือกับทาคาฮิโร่นากามุระ นากามุระวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้เต็มข้อครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ยิงสุดแรงเลยครับนากามุระ ชนินแซ่เอียนั้นพุ่งไปผิดทางครับลูกนี้ จบครึ่งแรกนั้น หนึ่งศูนย์ นะครับครึ่งหลังครับวีระเกิดพุษาครับเปิดเกมยาวมาให้กับ ที โอ ที บอลยาวมาถึงหน้าปากประตูของสิงห์ท่าเรือ พยายามจะหมุนหลบจังหวะนี้มาช่วยกันไว้ดีครับเอาตัวรอดไปได้หลุดมาทางฝั่งขวาในกรอบเขตโทษครับมีเพื่อนรออยู่ ลูกนี้ไหลมาตรงกลางแล้วปั่นง่ายๆเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ กองยอนสันครับจ่ายลูกนี้ครับสุดสวยเหลือเกินครับสำหรับประกิตดีพร้อม ยอนสันนั้นวิ่งมาแปแบบเน้นๆครับเอาทิศทางเอาชัวร์เลยครับ นะครับลูกยิงของกองยอนสันครับ ช่วงเวลาที่เหลือครับไม่มีใครทำประตูกันเพิ่มได้ครับจบเกมการแข่งขันวันนั้นครับ ที โอ ที ครับเป็นฝ่ายชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ Player of the Week ในสัปดาห์นี้ครับต้องเขาคนนี้นะครับเจ้าห้าหลาสรายุทธชัยคำดีครับแฮตทริกฮีโร่ครับที่ช่วยให้ศรีสะเกษนั้นเปิดบ้านพลิกล็อกเอาชนะ บี ซี เทโรศาสนะไปได้ครับสามประตูต่อสองเป็นแฮตทริกของโจ้และเป็นประตูที่ร้อยของโจ้ครับในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกด้วยครับ ส่วน Shot of the Week ครับยกให้กับประตูนี้เลยครับลูกที่สองครับของสรายุทธชัยคำดีครับดูความเหนือชั้นดูความมั่นใจดูการยิงประตูของกองหน้าที่เป็นตำนานของลีกไทยคนนี้ครับสรายุทธชัยคำดีโจ้ห้าหลาครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการไฮไลท์ ไทยพรีเมียร์ลีกของเราครับกลับมาติดตามรับชมกันได้ใหม่ครับทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ครับสำหรับภาพการแข่งขันมันๆครับของลีกสูงสุดในเมืองไทยวันนี้ผมธนเดช สุทธิชื่นครับและทีมงานสยามสปอร์ตฟุตบอลทุกคนครับหมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ